ธิบายให้ทุกคนฟังว่า เอ่อวันนี้อาการมันดีขึ้นไหมวันดีขึ้นมากๆเลยค่ะแต่วันยังไม่เข้าป่าเห็ดเพราะเวลาเราเข้าป่าเห็ดนะคะมีทั้งยุงมีทั้งเห็บ เราไม่รู้ว่าเชื้อไข้ที่มันอยู่กับตัวเราเนี่ยมันคืออะไรนะคะวันไม่อยากให้ยุงกัดและยังไม่อยากให้เห็ดเห็บกับกัดวันในวันนี้เพราะว่าร่างกายเรายังไม่แข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะทุกคนใจวันอยากเก็บเห็ดไหมโหทุกคนป้าป้าแม่แม่พี่พี่น้องๆที่ตามวันเรื่องเก็บเห็ดจะรู้ว่าเวลาวันเก็บเห็ดวันบ้ามากนะคะคือน้ำหนักมันจะผอมลงไปเลยทุกคนดูวันตอนนี้นะหน้าเริ่มมีแก้มนะ วันลาพักร้อน อาทิตย์สุดท้ายของเดือนกรกฎาคมและอาทิตย์แรกของเดือนสิงหาคมลาพักร้อนสิบสองวันทุกคนจะเห็นว่าวันจะลุยเก็บเห็ดกับน้องรจนานัดกันไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ วันจะลุยเก็บเห็ดกันสองคนแล้วเวลาวันอยู่ในป่าเห็ดนะทุกคนก็คือเราเดินเวลาเราเดิน ในป่าเนี่ยมันเหมือนออกกำลังกายหนักมากเพราะทางมันไม่ได้เรียบเหมือนห้างสรรพสินค้านะมันมีขึ้นมีลงมีก้าวขามีอะไรตลอดเวลาแบบนี้ค่ะทุกคนแล้ววันก็ไม่ค่อยกินอะไรแล้วสิ่งที่เรากินไปมันเหมือนมันเผาผลาญหมดเลยร่างกายวันจะลีนมากๆเลยค่ะจะผอมลงไปกว่านี้เยอะมากทุกคนรอชมนั่นคือการเดินในป่า ถามว่าเดินเยอะไหมเดินเดินมากหรือเปล่ามันไม่ได้เดินเยอะมากขนาดนั้นวันหนึ่งเดินประมาณ ไม่เกินห้ากิโลค่ะเต็มที่นะห้ากิโลเพราะว่าวันจะมี นาฬิกาจับเส้นทางการเดินแต่ว่ามันใช้แรงเยอะค่ะทุกคนใช้แรงก้าวขึ้น ปีนกระโดดอะไรเยอะมากเหมือนเราแบบเอ็กซ์ไซส์ตลอดเวลา แล้วทีนี้วันก็เลยรอก่อนนะคะวันนี้ถามว่าวันไปป่าใกล้บ้านได้ไหมไปได้แต่วันรอนะคะเราก็ไม่อยากให้ตัวเองป่วยไปมากกว่านี้แต่ว่าพรุ่งนี้สามีวัน ไปรับวันเอ้ยเราไปทำงานด้วยกันสิเดี๋ยววันจะแวะ เช็คป่าเห็ดข้างทางที่วันเคยเก็บว่ามันออกหรือยังนะคะคลิปที่แล้วที่วันอัปเดตให้ดูอาทิตย์ที่แล้วคือไม่มี วันนี้วันจะไปเดินไปเก็บผักสลัดบ้านน้องรจนาน้องรจนาเขาอยู่เมืองนี้เขาอยู่สวีเดนนะคะเขามีหน้าที่เขาเป็นคนชอบเก็บเห็ดเหมือนกัน ตะเวนดูไปเรื่อยค่ะว่าเห็ดออกหรือยังน้องบอกว่าพี่วันยังไม่เห็นจากดอกเขายังไม่เห็นเห็ดสักดอกเลยค่ะแต่วันน่ะรู้ว่าตรงไหนมันออกแล้วแต่วันไม่บอกนะคะวันเก็บไว้ทำคลิปไม่ได้ห่วงน้องนะคะแต่เก็บไว้ทำคลิปทุกคนจะได้เห็นคลิปแรกเลยป่าลักกี้แน่นอนรอหน่อยนะคะอังคารพุธไม่นานเกินรอขอไปทำงานแค่สี่วันสี่วันก่อนแล้วเห็ดมันกำลังเอ่อมันก็กำลังจะสวยค่ะถ้าวันไปวันนี้คืออะไรมันเพิ่งออกมาดอกแค่นี้ค่ะนิดนึงค่ะทุกคนแล้วก็ เอ่อวันเป็นคนกินเห็ดแต่วันก็ไม่ได้กินมากมายทุกคนมันไม่ได้ enjoy แบบกับการกินเห็ดมากถ้าเราเก็บมาวันนี้ เราก็ เก็บมากไม่ได้ มันไม่สะใจอะทุกคน แต่ถ้าเราเก็บตอนที่โรงงานเปิดขายอะ มันจะสนุกมาก ที่ทุกคนเห็นวันเก็บเห็ดสนุก แล้วทุกคนที่ที่ทุกคนชอบก็คือ วันไปเก็บขาย เก็บมากแค่ไหนก็ได้ มันก็เลยต้องเก็บเร็ว เก็บสนุก ทุกคนก็เลยดูสนุก ถ้าวันไปเก็บวันนี้นะคะ วันก็จะ เก็บไปเรื่อยๆ เปื่อยๆ นะคะ มันก็จะมันดูไม่ค่อยสนุกนะคะ เราก็จะไปแบบเก็บแบบ บางคนแบบเก็บลีลาเนาะ ก็โรงงานมันยังไม่ปิด มันยังไม่เปิดอะ ฉันรอเก็บขายอะ วันเป็นคนรอการเก็บเห็ดขายนะคะ วันก็เลย เอ่อ ไม่ได้ไปแบบ ไม่ได้ไปเก็บทำคลิปอะทุกคน ไม่ได้ทำคอนเทนต์เก็บเห็ด แต่เก็บจริงๆ เก็บขายจริงๆ รอหน่อยนะคะ รอหน่อย แล้วก็ เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นแน่นอน เสาร์อาทิตย์หน้าทุกคนจะได้เห็นอยู่ในป่าเห็ดแน่นอน มันจะพาน้องรจนาตะลุยทุกป่าที่เห็ดมันออกแล้วนะคะ แล้วก็ต้องลุ้นด้วยว่าเราจะเอาไปขายตรงไหน มันจะเก็บสนุกก็ต่อเมื่อมีคนซื้อเรานะคะ ถ้าไม่มีคนซื้อมันมันไม่สนุกทุกคน มันมันไม่จอย มันไม่จอย ต้องรอนิดหนึ่ง ต้องรอก่อน กำลังฟังสนุกแต่ต้องป่วยก็เลยอุทาน ไม่สบายมา แปด วันแล้วค่ะ วันนี้เป็นวันที่ แปด วันนี้ไม่ไม่มีไข้นะคะ วันเลือกที่จะเดินไปบ้านน้องรจนา เก็บบรรยากาศสวีเดนรอบข้างให้ทุกคนดู แล้วทุกคนจะเห็นว่าวันนี้วันทำอะไรบ้างกับคลิปในวันพรุ่งนี้ วันก็มาเล่าอัปเดตให้ฟังนะคะ สำหรับคนที่รอดูคลิปเห็ดก็คือ อีกหนึ่งอาทิตย์เจอกันแน่นอน ให้วันหายก่อน เดี๋ยววันไปทำงานแล้ววัน วันไป ป่วยอีกมันก็มันมันเหนื่อย มันเหนื่อยกว่าเดิมอะค่ะ